สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศและประเทศ ดูไบประเทศศรีลังกาประเทศอเมริกาประเทศออสเตรเลียประเทศเรเนนาประเทศต่างประเทศที่ยังพูดไม่ถึงแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องทุกภาคทุกภาคส่วนในเรื่องของกิจการงานนะครับผมก็จะมาอัปเดต พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมได้สะสมมานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะนะครับถามว่ามีมีเยอะกว่านี้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ได้เปิดประมูลนะครับถามว่านิสัยผมเปิดประมูลที่ไหนนิสัยผมเป็นคนที่ไม่เปิดประมูลผ่านทางเพจ YouTube ผ่านทาง Google ไม่ได้ประมูลทางนั้นไม่ได้ประมูลทางเพจไม่ได้ประมูลทางอื่นๆนะครับ คือไม่ได้เป็นเซียนพระจน จนรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนพุทธคุณเน้นด้านไหนอันไหนพุทธคุณ ด้านไหนผม คือผมพูดง่ายๆคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะ รู้ว่าเพื่อนเป็นเกจิอาจารย์ด้านไหนอะไรทำไมอันนี้ผมขอตัดยอดออกไปนะครับ โดย ถาดที่ผมเอาให้ชมเนี่ยก็คือเป็นถาดที่ผมได้สะสมมาในช่วงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ในช่วงที่ท่านนะครับอย่างเช่นนะครับเหรียญองค์แรกนั้นนั่นก็จะเป็นเหรียญของนะครับหลวงปู่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับช่วง ช่วยชาตินะครับ ช่วงช่วยชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญองค์นี้นะครับซึ่งผมได้ไปเข้าโครงการช่วงนั้นนะครับหลวงปู่รู้สึกว่าจะเป็นหลวงปู่ทองมานะครับได้นำผ้าป่าไปช่วยชาติที่วัดป่าบ้านตาดนะครับเปิดโครงการน่าจะเป็น น่าน่าน่าจะเป็นช่วงปีสี่แปดนะครับท่านก็มอบเป็นของที่ระลึกมาให้นะครับ มอบเป็นของที่ระลึกมาให้แต่ผมไม่ได้เน้นทั้งนั้นพุทธคุณองค์นั้นเก่งองค์นี้เด่นองค์นี้นะผมไม่ได้ว่านะผมถือว่าสิ่งที่เรานำมาจากวัดนั่นก็คือต้นทุนของบุญสิ่งที่เรารับมาแล้วเรากลับมาบูชานั้นคือปัจจัยในส่วนหนึ่งก็คือเราได้กำไร นะครับ จะมากจะน้อยเพียงไรผมก็ไม่ได้ว่าเอออันนี้ต้องได้กำไรเท่านั้นอันนี้ต้นทุนอันนี้ก็คือ นะครับไม่อันนี้ผมไม่ถือไม่สานะครับองค์นี้นะครับเป็น อ่า พระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปของ นะครับที่ไปพุทธาภิเษกวัดธรรมมงคลเถาบุญนนท์วิหารในช่วงหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้รับอ่า ได้รับ การ สถาปนาบรรณศักดิ์นะครับที่พระพรหมนะครับแต่จำฉายาท่านไม่ค่อยได้นะครับที่ชินนามท่านไม่ค่อยได้นะครับนั่นก็คือพรหมเอาไปช่วงนั้นนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านก็หยิบเมตตาให้นิดๆหน่อยๆนะครับท่านก็ถือว่าเป็นมงคลของเราแล้วนะครับ พระพุทธรูปองค์อ่าเหรียญหลวงปู่ท่อนยานทโรนะองค์นี้นะครับเป็นช่วงที่ หลวงปู่นะครับจะ ท่านได้สร้างไม่เยอะ เหรียญนี้นะครับสร้าง เหรียญนี้ถามว่าสร้างเยอะไหมไม่เยอะประมาณ สามพัน เหรียญนะครับเป็นในผมได้มีโอกาสทำไมผมถึงได้ก็คือนะครับผมกับหลวงปู่ทองมานะครับเป็น อ่า ญาติพูดง่ายๆก็คือเป็นญาติกันนะเป็นญาติทางธรรมเป็นญาติทางพี่น้องกันนะครับนะเป็นเหลนเป็นหลานเพื่อนนะครับก็เลยไปทำบุญ พอนำไปไปทำบุญพระหลวงปู่ท่อนท่านมองนั้นมองนี้นะครับก็จกให้นะครับก็เอาให้ เอาให้นะครับก็คือแบบเราทำบุญเราก็ไม่ได้หวังว่าจะได้สิ่งเหล่านี้มาแต่ท่านให้เป็นของที่ระลึกไว้ท่านดูต่างหน้าว่างั้นนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นของหลวงปู่ท่อนแต่ผมเอามาให้นี้ไม่ได้เอามาให้ชมนี้ไม่ได้เปิดประมูลนะครับย้ำว่าไม่มีการเปิดประมูลนะครับเป็นพระที่มีลิขสิทธิ์บ้างไม่มีลิขสิทธิ์บ้างต้องขออภัยนะครับเพราะว่าส่วนมากนี่เดียว อันนี้เป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับของการสร้างหลวงพ่อพุทธนิมิตปางคันธราชนะครับที่วัดป่าถ้ำสองแขนนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับใครมีรีบสะสมนะครับอาจจะดังข้างหน้านะอันนี้เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ระดับกรรมฐานทั้งนั้นนะครับมาพุทธภิเษกเยอะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ อ๋อเหรียญหลวงปู่ท่อนยานทโรนะครับช่วงนั้นนะครับท่านก็นะครับ อ่าผมก็ได้ร่วมไปทำบุญครับผมก็ได้มานะอันนี้ กลุ่มเหล่านี้ที่ผมได้มานะครับก็คือเป็นเหรียญอ่าเอาอันนี้อันนี้ก็เป็นของหลวงปู่ท่อนนะครับอืมท่านเอาให้นะครับ คือ กลุ่มเหล่านี้นะครับเอ่ออันองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธนิมิตเนาะ นะหลวงพ่อพุทธนิมิตองค์จำลองนะครับนะองค์จำลอง จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินโดยแท้นะครับเป็นเนื้อเงินเคลือบนะครับเป็นเนื้อเงินเคลือบเขาเรียกว่าชุบชุบเงินนะครับ พระพุทธรูปเหล่านี้นะครับผมถือว่าเป็นพุทธคุณ ทุกด้านทุกแขนงทุกสาขาทุกศาสนาทุกศิลป์นะครับน้อม ไปน้อมมาก็จะเป็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของศาสนาเราก็ยึดถือนะครับเราเกิดไม่ทันในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เรายึดถือนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมไม่เน้น ย้ำในเรื่องของพุทธคุณศาสตร์องค์นั้นดีศาสตร์องค์นี้ดีแขนองค์นี้จะจะจะขลังมันไม่ครับก็คือเรารวมรวมกันแล้วก็คือเป็น เป็นเป็นลูกเป็นเหลนเป็นหลานของพระพุทธเจ้านะครับ นะอันนี้ก็คือแบบ ถือเป็นมิตรนะครับถือเป็นมิตรรักษาเป็นวาจานะครับสิ่งสำคัญนะครับนี่ครับก็คือ ถาดนี้ไม่ได้เปิดประมูลนะครับ ย้ำว่าไม่ได้เปิดประมูลนะครับ อันนี้ก็ขอหยุดการไลฟ์การทำคลิปนะครับ กดกระดิ่ง กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป รบกวนนะครับ ดูโฆษณาเพื่อที่จะให้ได้ค่าขนมนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย แต่ขอกำลังใจเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าจะมารีวิวใหม่นะครับ อันนี้คือมิติใหม่ของการไลฟ์สไตล์ของนโมยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้เอามาชม เปิดกุให้ดูแล้วว่าสิ่งของเหล่านี้นะครับ เราได้มายังไงนะครับ เสพทุกอย่างได้แต่เราต้องเสพให้พอประมาณ ลำเรื่องรู้เอามาเป็นวิทยาทานแนวพอพอรู้ ผมเองก็ไม่ได้เก่งทางด้านพุทธคุณธรรมคุณด้านพระเครื่อง ไม่รู้ว่าท่านทำแบบไหน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนนักปราชญ์ที่เขาเป็นเซียนพระทั่วไป อันนี้แค่เด็กสมัครเล่น พอให้ได้ชมเป็นบุญตาในเรื่องของกุวัตถุมงคลที่ผมมีอยู่ ขอบพระคุณครับ